เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแต่งภาพนะคะ ซึ่งแต่งมาได้สักนิดนึงแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีปัญหาเรื่องของฝนตก ลี่ก็เลยจะมาลบรอยฝนตกนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็พยายามให้มันดูน้อยลง ไม่แบบให้มันแบบ เปียกมากเกินไปอ่ะ ก็เดี๋ยวลองมาดู before after นะคะ สักเล็กน้อย นี่เห็นไหมคะ มันก็เก็บไปได้นิดนึงนะ เผลอไปโดนปุ่มตรงนั้น นี่ ดูค่ะ เสื้อที่ตกนะคะ ฝนที่ตกลงมาก็คือมันจะดูน้อยลง คือ <laughs> มันชอบเด้งอ่ะ ชอบเด้งกลับไปที่เดิม ก็ทำช้าๆนะคะ ทีละจุด เผื่อมันไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ย จะได้แก้ทัน มันก็ยังดูไม่ค่อยเนียนแหละ แต่พยายาม ยากอยู่นะทุกคน ยากยาก เนี่ยตรงนี้ก็เข้ม มันเด้งกลับอีกแล้ว เด้งอีกแล้ว อุ้ย ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นรอยตะเข็บ มันต้องอันเล็กกว่านี้ นี่มันถึงยุคที่ต้องลบรอยฝนตามตะเข็บแล้วหรือ ฝนมันตกมันทำให้ผ้าเราไม่ค่อยสวย เป็นดวงๆ เห็นไหม นี่ขนาดลบไปเยอะก็ยังดูแบบเป็นดวงๆ ดูยับๆ ก็ต้องลบลงไปอีก โอเค ตรงนี้นิดนึง เก็บรายละเอียด ค่อยๆแตะนะคะ เสียงมันจะเบาลงเพราะเราก็ตั้งสมาธิด้วย ตรงไหนอีกนะ ตรงนี้ เห็นไหม อุ๊ย ตรงนี้ โอ้ย กดตรงไหน เดี๋ยว ลบไปอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลัวไปโดนตรงที่ไม่ควรลบ โป๊ะ แต่ก็โป๊ะอยู่แล้วแหละ ทำคลิปอย่างเงี้ย รู้หมดแหละ ว่าโป๊ะ ตรงนี้ก็ขยายดูอีกนิดนึงว่าตรงไหนมันเปียกเนาะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็เก็บลงไปเพื่อให้ดูว่ามันเป็นเหมือนรอยยับไม่ใช่รอยฝนตก ต้องเนียนขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งใจอะไรเบอร์นั้น ตรงนี้ได้ยัง ตรงนี้ก็จะสีอ่อนลง ไม่เนียน มันไม่เนียนอยู่แล้วแหละเชอรี่ ให้มันดูสีอ่อนลง ดูนะคะ เอามันไปโดนที่น้ำด้วยอ่ะ ทำยังไงดี ไปโดนที่ฝักบัวด้วยตอนที่เราเลื่อนอ่ะ แก้ไม่ได้ละ เอาตรงนี้ เต็นท์เขาหายไปบ้าจริง เอาเต็นท์กลับมาได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เอาเต็นท์กลับมาไม่ได้แล้ว <laughs> อ่าฮ่า ทุกคน เนี่ยเราเอาเต็นท์กลับมาไม่ได้แล้วนะคะ หัวไหล่มันดูแปลกๆไหม ถ้าในเมื่อเอากลับมาไม่ได้เราก็ต้องลบไปเลยค่ะ <laughs> เป็นวิธีการที่อย่าทำตาม เนี่ยเวลาคือเรากดเราทำคลิปด้วยไง มันก็เลยมองไม่เห็น โอเค เริ่มดูมียอด โอเคนะ ใช่ไหม วาดขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> เฮ้ย ยอดขึ้นมาสิคะ อีกนิดนึงค่ะ เนียนขึ้นยัง น่าจะเนียน ไม่เนียนแล้ว ไม่เนียนแล้ว เอาออก อย่างนี้ดีกว่า แล้วผมเราก็ไม่เนียนเนาะ แค่นี้ดูเนียนกว่าเยอะ ใช่ไหม ใช่แหละ ส่วนบัวตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ทำได้อีกไหม เดี๋ยวเราเซฟก่อน เรากด นี่เรากดถูกก่อน แล้วก็จะได้มาดูว่าแก้แบบทีละนิด เนี่ยพอเราขยายอะเราก็ไปโดนแม่น้ำไง อ้าว บัวกูก็หาย ฉันไม่ได้ให้บัวหายไง ฉันอยากให้มีบัวไง เอ้า ไปหมดเลย จ้ะ ดูเนียนขึ้นยัง รอยฝน รอยฝนมาแล้ว แก้นะคะ แก้ งานแก้ งานหยาบ เนี่ย ตรงนี้ก็หายไปเป็นดวงเลยทุกคน โอเค ได้แล้ว เซฟ ก็มาดูรูปที่หลังจากทำ ไอจุดตรงที่ต้นไม้อะไรนี้ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ให้ดูที่เสื้อ ดูที่กระโปรง อุ้ย กระโปรงตรงนี้ไม่เนียน ไปโดนตอนไหน ไม่เนียนเลย เซ็งเซ็ง ไม่เนียนแก้ แก้ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ทีละนิด อุ้ย เสียว ยากนะทุกคน ทำเป็นเล่น กูต้องทำใหม่หมดปะเนี่ย โอเค อ่ะ เซฟ อันนี้ยังไม่เนียนนะคะ แต่ว่าไหนๆก็ทำไปแล้วก็ลงอย่างนี้ไปเลยละกัน ก็ให้ดูว่าก่อนทำกับหลังทำของเสื้อนะคะ ดูเสื้อผ้าตรงนี้ก็คือแบบ เนี่ย พอเวลาดูก็คือโอเคอะ เอ้า จักรแร้เหมือนรักแร้เปียกเลย ลบอีก มันไม่ได้ง่ายบอกแล้วทุกคน รอยยับมันแปลกๆ ดังนั้นเราก็ต้องแก้ โอเค โอเค ดูสิ โอเค โอเค save แล้วนะ save แล้วนะ บันทึกนะ บันทึก โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนลองดูนะคะ